เพิ่นว่างานหมานเงินหมานค่ำนะครับจังหวัดนครพนมเบิงกรมูเลยครับนะครับจังหวัดนครพนมอยู่ที่หน้าศาลากลางจังหวัดนครพนมนะครับ นะครับกับหมอลำใจเกินร้อยเต็มวงเต็มโชว์มือแรงคนสีหลายหลายคักหลายแน่เลยแล้วแม่เพิ่นสิมาเบิงนะครับว่าเขาซาเขาลือว่าใจเกินร้อยจังสันจังซีเพิ่นสิมาเบิงมือแรงนี่ล่ะ นะครับอยากได้ลูกหลานหมอลำใจเกินร้อยอย่าลืมนะครับศูนย์ เก้า สี่ แปด หนึ่ง เก้า สี่ หนึ่ง สาม ห้าจองก่อนได้ก่อนคิวงานเดือนหน้าว่างเจ็ดวันที่เจ็ดวันที่แปด สิบสี่แล้วก็สิบเก้านี่แหละนะครับฝ่าวมาฝ่าวมา มามวนซืนโฮเซลกับลูกหลานสุขอยู่ในเมืองฟ้ามีแต่ลมลมแรงแรง มีแต่อีแหงอีนะครับ ฟ้าขาวดาวแจ้งน้ำไหลไฟสว่างทางสะดวกฟ้าเปิดเบิดแล้วฟ้าเปิดเบิดแล้ว เพื่อ ผู้ใดย่านฝนให้นอนอยู่บ้านผู้ใดมักมวนให้มาเบิงหน้าเวทีกับหมอลำใจเกินร้อยนะครับ สวัสดีแม่โสพินครับ ขอบคุณของฝากของตอนน้ำเด้อครับอีเมลมาจากเรนูนะอำเภอเรนูเพิ่นเอาของฝากของตอน เอาแนวกินแนวอยาก มาฝากน้ำขอบคุณแม่หลายๆวันนี้นะครับสองทุ่มไปฮอดตีสองเบิงฟรีนะครับ นะครับ เบิงความอลังการงานสร้างตั้งแต่โชว์แรกปีที่สิบของลูกหลานหมอลำใจเกินร้อยหลังจากนี้นะครับมืออื่นเก็บมอแห่แตกโปเรียบร้อยแล้วลูกหลานก็จะเดินทางไปทำการแสดงต่อที่กรุงเทพมหานครในการ on tour รอบที่หนึ่งนะครับมือแรกแหกหมานมือหมานเงินหมานค่ำ วันที่สองอยู่ที่ปากทางเขาเตาโลบพัทยาครับวันที่สามอยู่ที่ข้างเดอะมอลล์บางกะปิลานจอดรถตะวันนานะครับ วันที่สี่ปากทางบ้านเก่าพันทองวันที่ห้าสามแยกพระประแดงอาเขตแล้วก็วันที่หกอยู่ที่ตลาดกินซ่าตรงข้ามฟิวเจอร์พาร์ครังสิตเสร็จแล้วก็ซี on tour กับอีสานบ้านเฮากับวันที่เก้าอยู่ที่อำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิงานเจ้าภาพนะครับ อยากเบิ่งล้ำเรื่องต่อก่อนทำนองขอนแก่นอยากมอนซืนฮอเซลอยากเบิ่งล้ำเรื่องแบบจบเรื่องนะครับก็เป็นบุญบ้านเฮานี่ละแม่บุญอีสานบ้านเฮาจังได้เบิ่ง ล้ำเรื่องนะครับถ้า on tour กรุงเทพมหานครจะเป็นสคริปต์คอนเสิร์ตล้วนๆนะครับแต่บางมองก็สิได้ ล้ำเรื่องให้พี่น้องได้ฟังได้มวนอยู่กะแต่บ่หลายบ่ได้สอดแจ้งนะครับฉะนั้นเตรียมความพร้อมไกลไก่มองใดนะครับติดตามได้ที่เพจคณะหมอลำใจเกินร้อยครับ ชมเบื้องหน้าเบื้องหลังและก็ ผลงานการแสดงได้ที่ช่อง YouTube หมอลำใจเกินร้อย Official แล้วก็หมอลำใจเกินร้อยหนึ่งร้อยสิบเอ็ดครับนะครับ อยากไปเด้แม่สมปดีสงโสเพิ่นว่าสวัสดีแม่วิภารัตน์เมื่อคืนฝนห้ามบอ ห้ามตั้งแต่ตีสองแม่ ห้ามตั้งแต่ตีสองครับ มีอีแม่มันถ่าแล้ว นะครับนี่มาถ่าแล้วมาก่อนนางหนามาซาบะได้เบิ่งเด้อแม่ฝ้าวมาเร็วๆฝ้าวอาบน้ำมาเร็วๆมาเต็มวงเต็มโชว์นะครับนะครับมาเต็มวงเต็มโชว์แล้วก็บ่ได้ตัดสคริปต์ช่วงโชว์นะครับแต่ มือนี่น่าจะล้ำเรื่องสองฉากนี่แหละแล้วก็เตยล่าเพราะว่า เจ้าภาพนะครับให้ได้แค่ตีตีสองนะครับแล้วก็ ปีหน้านะครับน่าจะได้พ้อกับหมอลำใจเกินร้อยอีกเทื่อนึงนะครับถ้าบอถ้าบอเป็นงานไหลเรือไฟนครพนมก็สิเป็นงานฉลองธาตุพนมนะครับ เจ้าภาพเพิ่นวาซีมาเซ็นสัญญาอันนี้น้องนางหางเคียงเพิ่นก็เตรียมแต่งเนื้อแต่งตัวนะครับเพื่อเตรียมความพร้อมนะครับในการอ๋ออ่อนทั่วอ๋อในการทำการแสดงคืนนี้นะครับ สนามบ่จืนแม่เป็นลานคอนกรีตพร้อมนะครับแต่หมองหมอลำอยู่เนี่ยก็จืนแน่บ่จืนแน่ก็สลับสับเปลี่ยนกันไป นะครับพระเอกนางเอกมาแล้ววันนี้หนึ่งทุ่มนะครับพระเอกนางเอกเพิ่นก็ ซีอันนี้รถขายออกพระเอกนางเอกก็ซีออกไปช่วยขายบัตรการกุศลสภากาชาดจังหวัดนครพนมนะครับ นี่ บรรยากาศ รถหัวหน้าก็เตรียมพร้อมเต้นพระเอกอาร์ตนะครับทุกอย่างพร้อมเบิดแล้วนะครับ รถบอสก็พร้อมแล้วนะครับ เต็นท์พระเอกเล็กก็พร้อมแล้วนะครับ ผู้ใดมาเบิงหมอลำอยากเห็นพระเอกนางเอกก็ถามกันเด้อส่วนแซบนัวขั้วใจเกินร้อยอยู่อยู่ด้านนี้นะครับ แซบนัวขั้วใจเกินร้อย สวัสดีแม่ครัวคนสวย สวัสดีแม่ครัวหนองบัวลำพู หนึ่งเขา